สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันพุธที่ 10 เมษายน 2567 นะครับผม พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับมาหาครูบาวัดป่าพี่น้อง ครับบ่าวเฒ่าจะ นะครับนำพลูกับหมากนะครับ มาถวายครูบา ให้ครูบาถวายให้ปู่อยู่ป่าช้าพี่น้องนะครับ ซื้อมาถวายปู่ทีละหลายบ่ได้นะครับ เดี๋ยวปู่เคี้ยวบ่ทันนะครับ ปู่อยู่ป่าช้านะครับ ท่านเคี้ยวหมากนะพี่น้อง <laughs> เอาจะสรุปลาวพัฒนาให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สามสำนักนะครับผม ปู่ศรีสะเกษนะครับ วันจันทร์ที่ 8 วันจันทร์ที่ 8 ที่ผ่านมานะครับ 59 มา 95 วิ่งรูด 4 กับ 5 นะครับ 4 5 มาด้วยกันพี่น้องเสียดาย 46 44 นะครับ 4 5 มานำกันนะครับ ให้ 59 มา 95 นะครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ลาวพัฒนาลุงส่งนะครับท่านผู้ชม วิ่งรูดชนกันที่ 4 กับ 5 นะครับ แต่ว่าลุงส่งนี่จับ 58 บ่ได้จับ 59 45 ก็บ่ได้จับท่านผู้ชมนะครับ วิ่งรูดชนกันนะครับ มา 4 5 ตรงๆนะครับ อ.ชมพู่ อ.ชมพู่ไม่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาจะสรุปให้สามสำนักพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษ ลุงส่ง และก็ อ.ชมพู่ อันนี้ของวันจันทร์นะครับ ปู่ศรีสะเกษ 59 มา 95 วิ่งรูด 4 กับ 5 ลุงส่งก็วิ่งรูด 4 กับ 5 นะครับ เอาจะเอาพลูกับหมากพี่น้อง อันนี้ได้เป็นหมาก หมากสดบ่มีนะครับผม ไปถวายครูบา ให้ครูบาถวายปู่ป่าช้า ถ้าปู่เพิ่นมาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาเข้าไปหาครูบานำกันพี่น้อง เดี๋ยวจังเบิ่งนำกันนะครับ สามสำนักลาวพัฒนาครับผม เสียงจักจั่นท่านผู้ชมนะครับ ช่วงบ่ายๆพี่น้อง บ่าย 2 จะบ่าย 3 นะครับผม เอาเดี๋ยวเข้าไปหาครูบานำกันนะครับ เอาหมากเอาพลูนะครับ มาถวายเพิ่น ถวายครูบานะครับ เพราะว่าปู่อยู่ป่าช้าเพิ่นจะมาหาครูบานะครับ ให้ครูบาถวายต่อนะครับท่านผู้ชม ฝนตกนะครับ เมื่อวานนี่ฝนตกทางเข้ามากะเปียกอยู่พี่น้อง จังมาถามครูบาว่าตกแฮงบ่นะครับผม
ฝนตกแฮง ตกพอได้ยิน พอให้ยุงออก
ฝนตกแห้งไหมครับ กราบนมัสการครับครูบาครับ
เออเอาสาธุ
เอา ผู้กับหมากครับผม
โหมาให้ปู่
มาถวายปูอยู่ปราสาท
อันหมากอิหยังเกาะยายแม่แหม่มเพิ่นว่ายายแหม่มเพิ่นว่าหมากอิหยังอัน
เป็นหมากแห้งบ่ครับผม
บ่
หมากสดบ่มี
หมากอีแปะนะ
ครับหายาก
จะเป็น
<laughs> ฝนตกแห้งบ่ครับเมื่อคืนนี่
ก็บ่แห้งปานใด
บ่แห้งตกเมื่อคืนบ่ครับผม
แม่นลมหลาย
ล่มไหลบ่
แม่นใบไม้งาไม้ตกเบิด
ครับผม
แต่เม็ดฝน
<laughs> บ่ปานใด มีแต่ล่ม
มีแต่ลม
มีแต่ล่มกับฟ้าห้อง
แม่น
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งลาวพัฒนาน้ำกันพี่น้องถวายคู่บาแล้วนะครับสามสำนักนะครับ เดี๋ยวเบาเถาลงให้ นะครับผม แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ ถวายผู้กับหมากคู่บาแล้ว <laughs> เนาะพี่น้อง หายากครับบ้านเฮานะครับหมากก็หายากหมากสด นะครับ ได้ผู้สดมาอยู่ แต่ว่าหมากบ่ได้หมากสดนะครับ เพราะจะมาถวายปูอยู่ปราสาทพี่น้องนะครับ ปูเพิ่นมักเคี่ยวหมาก นะครับ ก็เลยมาถวายคู่บาวัดป่าเพราะว่าปูอยู่ปราสาทจะมาหาคู่บา นะครับให้คู่บาเพิ่นถวายให้ เอานะครับผมลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ วันจันทร์ที่ผ่านมา 4 กับ 5 นะครับวิ่งลูดมาน้ำกันนะครับ จับให้หาเก้ามาเก้าหา <laughs> อันนี้วันพุธนะครับท่านผู้ชมวิ่งลูด 7 กับ 8 นะครับผม 78 79 70 72 นะครับ 89 88 80 81 นะครับ เด่นที่ 7 ได้พี่น้องเด้อปูซีสเกตนะครับผม สองตัวเน้นที่ 78 79 นะครับ 72 นะครับตัวเน้น 89 นะครับเน้น 4 คู่นะครับท่านผู้ชม 3 ตัว 872 980 แล้วก็ 288 เน้น 872 กับ 980 นะครับ ลุงส่ง นะครับท่านผู้ชมลุงส่ง วิ่งรูด 4 กับ 1 นะครับ 4 กับ 1 4 1 4 7 4 8 4 9 นะครับ 10 17 18 13 เน้นนะครับ เน้น 41 48 นะครับ 17 18 นะครับ เน้นให้ 4 คู่นะครับ ลุงส่ง 3 ตัว 118 911 541 สังเกต 3 ตัวจะเน้นนะครับผม 541 ตรงกับ 41 นะครับผมแล้วก็ 118 ตรงกับ 18 นะครับ เลขเด่นไม่ตรงกันนะครับท่านผู้ชม ของอชมพู่ ของอชมพู่วิ่งลูดนะครับ 9 กับ 6 บอตรงกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งลูด 9 กับ 6 นะครับ 19 29 69 นะครับ 16 26 66 นะครับ เด่นที่ 9 ของอชมพู่นะครับท่านผู้ชม จับคู่ให้ตัวเน้นนะครับ เน้น 19 กับ 69 นะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ อ.ชมพู่ 9 กับ 6 เด่นที่ 9 19 29 69 นะครับ 16 26 และก็ 66 นี่ครับผม สามสำนัก สามอาจารย์ได้พี่น้องสรุปให้นะครับผม ตัวเด่นวิ่งรูดไม่ตรงกันนะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเอาท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศเสียงจักจั่นพี่น้อง <laughs> ร้องระงมนะครับ สรุปให้สามสำนักสามอาจารย์นะครับ สำหรับลาวพัฒนาปู่ 578 ลงให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม พอดีแวะมาทางนี้นะครับ ก็เลยซื้อพลูซื้อหมาก เพราะว่าแม่กูดฮ่องกงเพิ่นฝากบ่าวเฒ่าไว้นะครับผม ให้ถวาย ให้ซื้อมาถวายปู่อยู่ป่าช้า สาธุบุญเด้อแม่เด้อนะครับ เพราะว่าปู่เพิ่นมักเคี้ยวหมากเนาะพี่น้อง หมากบ้านเฮาก็หายากยาก <laughs> บ่คือสมัยตะกี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ สมัยตะกี้หมากพลูนี่หลายบ้านเฮานะครับ สมัยนี้ก็หายากแน่ หมากหายาก พลูก็ยังพอมีอยู่พี่น้อง ไปหาตลาดแท้ๆก็หาบ่ค่อยมีดิท่านผู้ชมนะครับ เสียงจักจั่นนะครับ โอ้ เสียงจักจั่นบรรยากาศบ้านเฮานะครับ ก่อนสงกรานต์นะพี่น้อง วันนี้วันที่ 10 เมษายน 2567 <laughs> เสียงระงมนะครับ เอาไปแคปหน้าจอเบิ่งอีกรอบนึงนะพี่น้องเด้อนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ลาวพัฒนา นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่ศรีสะเกษกับลุงส่งนะครับ ปู่ศรีสะเกษกับลุงส่ง ปู่ศรีสะเกษนะครับ วันจันทร์นะครับ 4 กับ 5 วิ่งรูดมาด้วยกันนะครับ จับคู่ให้ 59 มา 95 นะครับ ลุงส่งก็ให้วิ่งรูด 4 กับ 5 นะครับ วันพุธนี้ไม่ตรงกันเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ศรีสะเกษนะครับ 7 กับ 8 นะครับ วิ่งรูด 78 79 70 72 89 88 80 81 นะครับ เด่นที่ 78 79 ครับ แล้วก็ 72 นะครับ 89 เน้นให้สี่คู่นะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับ ปู่ศรีสะเกษ ลุงส่ง แล้วก็ อ.ชมพู่นะครับผม เอาครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้เฮงๆ ให้ได้โชค ให้โชคให้หมานนะครับผม แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ